มาต่อกันที่คำถามที่ 2 เลยดีกว่านะครับคำถามนี้ส่งมาจากทาง Facebook นะครับ สวัสดีครับ ผมมีโรคประจำตัวเป็นโรคไส้เลื่อนครับ แต่พอไปหาหมอ อีกทีหมอบอกผมว่าเป็นลูกอัณฑะบิดครับ ก็กินยาที่หมอให้ ตอนนี้ยาหมดแล้ว ลูกอัณฑะของผมก็หดเล็กลงมาก ผมควรจะทำยังไงดีครับ และมีวิธีแก้หรือเปล่า
คำว่าไส้เลื่อนคือมันมีส่วนของ ไส้
ลำไส้
นะครับ
ไหลลงมา
ค่ะ
ลำไส้ไหลลงมาในก้านอัณฑะ
ค่ะ
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นช่องเปิดตามธรรมชาติแต่ว่า
อืม
โดยส่วนใหญ่แล้วร่างกายเราสามารถจะ หดช่องนี้หดปิดช่องนี้ไว้ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าพออายุมากขึ้นนะครับไอการกลไกการหดรัดตรงนี้มันหย่อนยานลงนะครับก็เลยมีลำไส้หรือส่วนของอวัยวะในช่องท้องเนี่ยมันยื่นลงมาบางทีอาจจะโผล่ออกมาแล้วก็หดกลับเข้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับก็เรียกว่าเลื่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันเลื่อนลงมาแล้วไม่กลับนะครับก็เป็นไส้เลื่อนที่ติดค้างอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
ต้องรีบผ่าตัดทีนี้อย่างปัญหาของคุณผู้ชายท่านนี้เนี่ยคือท่านบอกว่าท่านเป็นไส้เลื่อนอยู่แล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ ถ้าฟังจากประวัติแค่นี้คาดว่าคงจะมีการหดกลับได้นะครับคือเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้แต่วันนั้นนะครับน่าจะมีเหตุการณ์ที่มันซ้อนขึ้นมาก็คือเกิดปวดอัณฑะ
ค่ะ อื
อืม
นะฮะ
ม
แล้วก็ยังคงรู้สึกว่าอ๋อนี่มันเรื่องไส้เลื่อนนี่หว่า
ค่ะ
ก็เลยปล่อยมันไปนะครับแต่เอ๊ะทำไมปวดแล้ว6ชั่วโมงก็ไม่ดีขึ้น
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
12ชั่วโมงก็ไม่ดีขึ้นวันหนึ่งก็ยังไม่หายก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ตรวจดูเสร็จอ้าวกลายเป็นว่ามีอาการอื่นแทรกซ้อนมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นการที่ว่าลูกอัณฑะของเราเองเนี่ยมันหมุนรอบตัวเอง
โอ
มันคือภายในหรือภายนอกครับคุณหมอ
้
อันนี้จะอยู่ภายในถุงอัณฑะนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าพวกนี้สิ่งที่เราพอจะตรวจได้ก็คือว่าลูกอัณฑะเนี่ยปกติมันจะวิ่งลงตามยาว
ค่ะ
ตั้งในแนวตั้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
ลักษณะเหมือนวงลูกรีเนี่ยนะครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในแนวตั้งทีนี้ถ้ามันบิดขั้ว
ค่ะ
คำว่าขั้วเนี่ยก็คือไอ้เวลาเราคลำไปเนี่ยมันจะเป็นลำๆอยู่เหนือลูกอัณฑะเนี่ยนะครับพอมันบิดพับลูกอัณฑะจะกลับจากแนวตั้งกลายเป็นแนวนอน
ครับ อ๋
โอ
แบบนี้
อมัน
้
นะครับ
คือบิดแค่นี้
ครับอันนี้คือวันที่ปวดก่อน
อืม
ค่ะ
ทีนี้ไอ้คำว่าบิดขั้วเนี่ยไอ้ขั้วอันนี้มันมีเส้นเลือดเส้นประสาทอยู่
อืม
พอขั้วมันบิดตามมาก็คือเส้นเลือดก็ถูกบิด
บิดด้วย
เลือดก็ไม่เดินไม่ไหลไปเลี้ยง
นะครับ เลือดก็ไม่ไหลไปเลี้ยง
ค่ะ
อืม
นะครับทีนี้พอเลือดไม่ไหลไปเลี้ยง
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออัณฑะอันนั้นก็จะขาดเลือด
ค่ะ
ครับ
นะครับพอขาดเลือดไปนานๆมันก็จะเน่าแล้วก็
ค่ะ
ฝ่อไป
มันบิดได้จากกิจกรรมที่เราทำหรืออะไรครับคุณหมอคือแบบ
ได้ครับคือบางท่านเนี่ย มีพวก Extreme Games ทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับExtreme หมายความว่าท่านไปกระโดดโลดเต้นนะครับ
ลดโผน
ค่ะ
วิ่งอย่างนี้ได้ไหมครับวิ่งนี่
วิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
กระทับบิดได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ก็สุดท้ายแล้วหาสาเหตุไม่ได้นะ
ค่ะ
ครับ
ครับขอว่าถ้ารู้สึกปวดอัณฑะนะครับแล้วอาการมันไม่หายไปไปหาหมอเลยครับ
รีบเลย
ค่ะ
นะครับสุดท้ายเมื่อตรวจพบนะครับยืนยันว่าอัณฑะบิดขั้วแน่ๆนะ
ครับ
โอ้
ครับ คุณหมอเขาจะแนะนำให้ทำผ่าตัดเพื่อที่จะไปคลายเกลียวอันนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ายังช่วยได้ทันก็เก็บอัณฑะข้างนั้นได้
ค่ะ
ถ้าสมมุติมันเลย6ชั่วโมงไปแล้วโอ้โห้ขาดเลือดนานแล้วอัณฑะข้างนั้นจะดำเพราะฉะนั้นผ่าแล้วก็ต้องตัดออก
โอ โอ้ แค่6ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร